รายการนี้อาจไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี บางเนื้อหาอาจไม่เหมาะสมทางคำพูดและพฤติกรรม ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ได้ชี้นำ หากพลาดพิงไปต้องขออภัยณที่นี้ไม่เหมาะกับคนโลกสวยนะจ๊ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องทันกลับบ้าน by เพชรร้อยล้านนะครับกลับมาพบกับ EP ที่7นะช่องที่จะให้ความรู้ให้กำลังใจแก่ทีมคนรอผู้ต้องขังในเรือนจำในทัณฑสถานทั่วประเทศไทยวันนี้ตามปกคลิปเลยครับคดียอดฮิตคดีบัญชีม้าจริงๆมันไม่มีข้อหาบัญชีม้านะมีแต่รับจ้างเปิดบัญชีแล้วก็จะนำไปสู่การฉ้อโกงประชาชนแล้วก็นำไปต่อด้วยคดีต่างๆไม่ว่าคนที่เขาเอาบัญชีเราไปทำอะไรนะจะเป็นยาเสพติดฟอกเงินหรือเอาไปฉ้อโกงอะไรก็ตามแต่หลักๆคือฉ้อโกงประชาชนและที่มาคือการรับจ้างเปิดบัญชีก็คือที่เราเรียกกันบัญชีม้าวันนี้เราจะมาพูดกันว่าทำเทคนิคการสู้คดีบัญชีม้าทำยังไงให้รอดให้ศาลรอลงอาญาให้โทษน้อยหรือถ้าโดนฟ้องแล้วต้องทำไงให้รอดวันนี้เราไปติดตามกันแล้วก็อื่นฝากติดตามทุกช่องทางกดกระดิ่งกดหัวใจกดแจ้งเตือนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook IG TikTok หรือทางไลน์ฝากติดตามกันด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปรับชมกันว่าจะทำยังไงเพื่อให้คุณรอดกับคดีบัญชีม้าป้าย เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคดียอดฮิตคดีบัญชีม้าหรือฉ้อโกงประชาชนหลายคนถามเข้ามาถามผมเข้ามาเยอะมากๆย้ำว่าเยอะมากๆแล้วก็ที่รับเขียนแถลงไปคดีนี้เยอะมากเลยนะผมต้องบอกก่อนช่องของผมนะเป็น ช่องที่ให้ความรู้แก่ทีมคนรอและก็กำลังใจให้กับทีมคนรอและผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วไปไม่ได้เป็นนิติศาสตร์ไม่ได้เป็นทนายความไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการใดๆทั้งสิ้นส่วนใหญ่ทั้งหมดเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวและคนรอบข้างที่ผมเป็นอดีตผู้ต้องขังนะครับเป็นผู้ช่วยงานทำเกี่ยวกับจำแนกเกี่ยวกับฝ่ายทัณฑ์อะไรพวกนี้เราค่อนข้างจะรู้ว่าอะไรมันคืออะไรนะไม่มีการตำราจากนิติศาสตร์ใดทั้งสิ้นต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีบัญชีม้าจริงๆมันไม่ใช่ชื่อคดีบัญชีม้าแต่เขาพูดกันเฉยๆจริงๆมันคือการรับจ้างเปิดบัญชีนะคดีพวกนี้มันจะกลายเป็นสุดท้ายจะกลายเป็นฉ้อโกงประชาชนเพราะเขาเอาไปทำให้หลายๆคนโดนหลอกไม่ว่าจะเป็นสล็อตเปิดการขายของหรือเอาไปเป็นต่อเนื่องเป็นยาเสพติดหรือฟอกเงินอันนี้ก็คุณก็จะมีคดีบัญชีคดีต่อไปอีกนะซึ่งมันผิดกฎนะครับ ซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าคุณจะใช้การเปิดบัญชีหรือบัตรประชาชนชื่อคุณไปส่วนใหญ่พฤติการก็คือเป็นคนไว้ใจหรือเป็นคนต่างๆที่เรารู้จักทาง Facebook ว่าอยากได้เงินไหมมาเปิดบัญชีกันเดี๋ยวให้เงินก้อนไม่ว่าจะเป็น500 800เคยเห็นสูงต่ำสุดคือ300หรือบางคนบัญชีละ 5,000 กันเลยทีเดียวนะสำหรับการเอาไปเปิดบัญชีเนี่ยแล้วมันจะต่อเนื่องนอกจากการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยซึ่งมันโทษเบาสุดแต่ว่าต่อมาคือการฉ้อโกงประชาชนหรือเขาเอาไปใช้ในยาเสพติดฟอกเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนเป็น step แล้วโทษพวกนี้นับเป็นกรรมมีการโอน1ครั้งคือ1กรัม2ครั้งคือ2กรัมสมมติ4ปี2กรัมก็เท่ากับ8ปีผมเคยเห็นสูงสุดนี่คือแบบว่าประมาณ 50-60 กรัมก็คือคุณคูณไปเลยเกือบ200ปีนะ ส่วนใหญ่คนที่เจอพวกนี้ก็คือคนที่ฐานะทางบ้านไม่มีเงินหวังเล็กๆน้อยๆก็อย่าไปหวังเลยดีกว่านะเพราะว่าสิ่งที่ตามมามันแย่ไปหมดแล้วก็คนแก่บางทีบางคนไม่รู้หนังสือหรือลูกจ้างลูกนายเจ้านายให้ไปเปิดการที่คุณส่งบัตรประชาชนไปทางสมัครอะไรต่างๆข้อมูลนั้นรั่วไหลนะอันนี้มันจะเป็นต้นเหตุแห่งการ ต้นคดีเลยและที่แน่ๆคือมันผิดกฎหมายครับมาตรา 9 นะครับผู้ใดยินยอมให้มีการเขาใช้บัญชีหรือใช้ข้อมูลส่วนตัวเอาไปในทางความผิดโทษไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 แต่ตอนนี้นะครับกฎหมายใหม่นะมันไม่ได้แค่เอาแค่บัญชีนั้นแล้วแต่ชื่อของคุณนะมันยึดหมดทุกบัญชีเลยแล้วมาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าตามที่ผมบอกการถ้าเกิดเราเจอคดีบัญชีอย่างเงี้ยเราควรที่จะทำยังไงนะครับถ้าเราโดนฟ้องมาคือก่อนอื่นเลยจริงๆถ้าก่อนฟ้องคุณไปลงบันทึกประจำวันเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความบริสุทธิ์ใจของคุณนะไม่งั้นปัญหาต่างๆมันจะตามมาถ้าเกิดคุณโดนฟ้องคุณจะทำยังไง ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณโดนฟ้องคุณจะทำยังไงถึงคุณจะรอดและลงอาญาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดขึ้นมาแบบลอยๆหรือแค่ประสบการณ์โดยตรงนอกจากประสบการณ์แล้วสิ่งที่ผมจะขึ้นนี่ปึ๊บตามนี้เลยครับอันนี้คือการพูดแบบมีพระราชฎีกาคุณทุกคนรู้อยู่แล้วคำพิพากษาศาลฎีกาจะเป็นที่ยอมรับและรองรับกับผู้ใช้กฎหมายในประเทศไทยทุกคนคือถ้ามันมีเหตุอ้างอิงนะสิ่งที่ผมขึ้นเนี่ยคือสิ่งอ้างอิงโดยมีคำพิพากษาศาลฎีกาเคยระบุไว้นะครับเคยระบุไว้ว่าถ้าเกิดศาลชั้นต้นเนี่ยยกฟ้องแต่ศาลชั้นอุทธรณ์แล้วก็เนี่ยคนเนี้ยเขาศาลชั้นต้นยกฟ้องศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกแต่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกามีข้อพิสูจน์ว่านายคนนี้นะครับตามหลักแล้วคือเจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการสามารถต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องเอาให้ความผิดตามมาตราแต่คนนี้นะครับ อัยการหรือเจ้าหน้าที่สอบสวนไม่สามารถรวบรวมหลักฐานเป็นแห่งมูลเหตุกระทำความผิดได้ว่านายคนนี้นางคนนี้ผู้ที่อยู่ในฎีกาเนี่ยจำเลยที่อยู่ในฎีกาเจตนาที่จะเอาไปทำบัญชีที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือ เอาไปทำผิดอย่างอื่นฉะนั้นศาลยกฟ้อง ครับนั่นแหละสิ่งที่ผมจะมาพูดว่าแนวทางการสู้เพื่อให้โทษน้อยหรือไปจนถึงยกฟ้องเลยก็ตามนะครับคือไม่มีความผิดไม่สมประกอบตามนั้นหรืออาจจะโดนแค่รับจ้างเปิดบัญชีคืออย่างอื่นเนี่ยสิ่งใดคุณต้องมีหลักฐานว่านายคนเนี้ยอีคนเนี้ยนั่นคนเนี้ยมันคนจ้างเราเปิดบัญชีตอนนั้นอ่ะบ้านเราฐานะเดือดร้อนครอบครัวไม่มีเงินเลยต้องทำไปด้วยความยากลำบากแบบว่าทุกข์ระทนเลยจำเป็นต้องเอาเงินแม้แต่ทั้งเงินน้อยเพื่อให้ครอบครัวคนที่เรารักผู้มีพระคุณอยู่รอดนะอันนี้ก็หนึ่งนี่คือหลักฐานสองการเยียวยาไม่ว่าจะทรัพย์สินเท่าไหร่เยียวยาครับมากน้อยเราเยียวยา โอเคสิ่งที่เรากระทำความผิดมันผิดครับแต่ศาลจะพิจารณาคือเราไม่ได้มีเจตนาที่ไปฉ้อโกงเราไม่มีเจตนาที่ไปฟอกเงินเราไม่มีเจตนาที่จะไปใช้ในยาเสพติดสำหรับบัญชีนี้แต่เราถูกว่าจ้างเปิดแต่เรายังมีความรับผิดชอบจะมากจะน้อยจะผ่อนจะอะไรจะ 10% แต่ไม่ถึง 10% ก็มีผลทำให้รอลงอาญาได้ อย่างที่ผมบอกมันจะต้องมีเหตุผลสนับสนุนว่าเราทุกข์ระทนตนใจไม่มีเงินเราจำเป็นจริงๆที่จำเป็นต้องไปทำไปเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักเราไม่มีเจตนาที่เขาเอาไปทำอย่างอื่นเราไม่รู้ว่าเขาเอาไปนั่นนี่เนี่ยเอาไปโกงเอาไปฟอกเงินหรือเอาไปค้ายาเสพติดนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับในการทำการต่อสู้บัญชีม้าเนี่ยบางทีผู้เสียหายรอบประเทศไทยเลยต่อเรือนจำนี้ไปเรือนจำนั้นนู่นนี่นั่นผมมีเทคนิคง่ายๆมานำเสนออันนี้จากประสบการณ์ตรงและจากหลายคนที่สัมผัสมาแล้วคือสมมติว่าจังหวัดกจังหวัดขจังหวัดคเอา3จังหวัดนะ มันมี3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คุณดูเรียบเรียงนะครับนะเรียบเรียงในการแถลงว่าที่ไหนเกิดที่หลังสุดให้ยอมรับนะครับให้ยอมรับที่หลังสุดเป็นที่สุดท้ายนะครับเป็นที่สุดท้ายนะแล้วหลังจากนั้นให้คุณมา step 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 ก่อน ให้ยอมรับเป็นที่สุดท้ายที่เหลือคุณจะถ่วงคุณจะวิธีไหนก็ได้ถ่วงไปก่อนแล้วคุณจะโดนแค่จังหวัดเดียวอยู่ที่เรือนจำเดียวไม่ต้องหมุนเวียนอันนี้ในกรณีที่เราพลาดโดนแล้วนะแต่อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้แล้วคือไม่ว่าจะแสดงหลักฐานว่าเราถูกหลอกแค่เปิดบัญชีม้าเราไม่ได้เอาไปทำนู่นทำนี่ไปแทนความผิดอย่างที่เขากล่าวหาหรือสองเยียวยาแสดงความเห็นให้เห็นว่าเยียวยาผู้เสียหายนะและต่อมาคือการแสดงให้เห็นว่าเราฐานะยากจนหรือมีเหตุที่จะต้องเอาเงินนี้มาเลี้ยงดูครอบครัวจริงแค่นี้คุณก็จะรอลงอาญาได้ผมไม่ได้พูดมั่วๆนะตามที่ผมบอกนี่คือฎีการับรองเลยนะครับนะผมวันนี้ผมก็บอกเทคนิคไปหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการสู้คดีให้รอดนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องแถลงนะคุณอยู่เฉยๆเขาก็ตัดสินคุณตามโทษเลยนะมันเขียนแถลงขึ้นไปแล้วมันจะทำให้คุณรอดได้ ง่ายเลยนะสรุปง่ายๆของคลิปนี้บัญชีคดียอดฮิตคือบัญชีม้าฉ้อโกงประชาชนหรือต่อเนื่องไปเป็นคดีต่างๆยาเสพติดฟอกเงินต้องทำนะครับหนึ่งคือการแถลงให้ศาลได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราโดนว่าจ้างเราไม่ได้กระทำสิ่งนั้นเอาไปทำฟอกเงินหรือฉ้อโกงประชาชนเราไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการเอาไปทำพวกนั้นสองเราเพียงแต่ฐานะยากจนเราจำเป็นต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวเราเลยหลงผิดกระทำผิดไปด้วยความโง่เขลานะสามพยายามชดใช้ให้ได้มากที่สุด ผม confirm ว่าถ้าคุณทำทั้งสามอย่างนี้นะครับแถลงทั้ง3อย่างนี้คุณจะรอลงอาญาหรือแย่สุดคือโทษสถานเบาสุดอันนี้เรามีคำพิพากษาฎีกายืนยันอีกแล้วนะสำหรับใครที่ไม่มีทางออกไม่มีทางปรึกษาทัก inbox ทักข้อความทักไลน์ที่ขึ้นอยู่นี่ทางช่องทุกช่องติดต่อทุกช่องทางการติดต่อของผมเข้ามาผมเองทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ารับเขียนแถลงหลายเคสที่รอดออกมาแล้วจากคดีบัญชีม้าฉ้อโกงประชาชนนะครับอย่าใช้คำว่ารู้อย่างนี้ทำทีหลังดีกว่าวันนี้ฝากไว้ด้วยถ้ายังไงก็ inbox มาให้ผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่ผมจะไม่ใช่ทนายแต่เทคนิคการสู้นี้มันอ้างอิงและมันใช้ได้ผลมาแล้ว สุดท้ายวันนี้ลาไปก่อนนะครับจากช่องทันกลับบ้าน by เพชรร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้กับทีมคนรอและกำลังใจกับทีมคนรอและผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยภายใต้แต่คอนเซ็ปต์ติดคุกวางแผนดีกลับบ้านไวและเดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันเพราะว่าคนเรียกร้องมาเยอะคราวหน้าเราจะไม่ใช้เรื่องเทคนิคกฎหมายแล้วเราจะไปสายมูกันสายมูหลายคนเคยได้ยินเจ้าพ่อเจตคุปสายมูคนคุกหรือญาติทีมรอเขาต้องบนอะไรเพื่อชนะคดีเดี๋ยว EP 8เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูวันนี้ลาไปก่อนฝากติดตามทุกช่องทาง Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็ไลฟ์สดทุกวันประมาณ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มติดตามกันได้ใครมีคำถามอะไร inbox เข้ามาถามผมยินดีตอบแล้วก็รับเขียนแถลงประกอบคำรับสารภาพก่อนตัดสินเพื่อให้ลงโทษสถานเบารับเขียนแถลงอุทธรณ์ฎีกาเขียนขอกฎหมายใหม่ยาเสพติดรับเขียนประกันตัวและฎีกาพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลอย่างน้อยให้เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ